สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ ในการรักษาแพะนะครับ แพะก็มีหลายๆโรค หลายโรคที่เราทำการรักษามาหลายๆคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็มีอีกโรคหนึ่งที่เรายังไม่เล่าสู่กันฟังครับ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับ รักบ้านเกิด ดอท คอม ที่เอื้อเฟื้อเนื้อหาให้เรามาเล่าสู่กันในวันนี้นะครับ แพะที่เราเลี้ยงอยู่ประจำนะครับ ในกรณีที่ปล่อยเลี้ยงนั้น แพะจะสามารถปรับตัวกับสภาพอากาศ ทั้งสภาพอากาศที่ร้อนนะครับ สภาพอากาศที่ร้อนจัดหรือแห้งแล้งจัด ปรับสภาวะร่างกายได้ดีนะครับ แต่ก็จะมีในกรณีหนึ่งคือ อาจจะเป็นโรคคอแข็งครับ โรคคอแข็ง จะมีอาการผิดปกติของแพะก็คือ ลักษณะการเดินครับ จะเดินแข็งๆ หายใจหอบๆ ทีๆ เมื่อเวลาที่โดนแดดนะครับ เมื่อเวลาที่โดนแดดก็จะจะหายใจทีๆ เดินตัวแข็งๆ หรือว่าคอแข็งๆนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ ก่อนที่จะปล่อยไปเลี้ยงนะครับ ก่อนที่จะปล่อยไปเลี้ยง แนะนำให้เกษตรกร ควรตรวจสอบว่าแพะมีลักษณะเช่นนี้หรือไม่ ถ้ามีลักษณะเดินตัวแข็งๆ คอแข็งๆ อันนี้ไม่แนะนำให้ปล่อยไปเลี้ยงกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัดแดดร้อนมากๆเลยนะครับ จะทำให้แพะนั้นมีโอกาสป่วยหนักได้กว่าเดิมครับ ซึ่งโรคนี้ก็คือโรคคอแข็งครับ โรคคอแข็งในแพะนะครับ ในแพะในแกะ จะมีการดูแลบรรเทาอาการเบื้องต้นนะครับ เป็นการบรรเทาอาการเบื้องต้น ซึ่งจะมีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ วิธีการที่หนึ่งก็ใช้วิตามิน บี สิบสอง ครับ วิตามิน บี สิบสอง หรือว่าวิตามินรวมที่ใช้สำหรับละลายในน้ำให้ไก่กินนะครับ วิตามิน บี สิบสอง หรือวิตามินรวมก็ได้นะครับ อันที่สองก็น้ำสะอาดนะครับ วิธีการรักษาเบื้องต้นนะครับ ข้อที่หนึ่งเราก็ต้องนำวิตามิน บี สิบสอง ครับ ในอัตราส่วน สอง ช้อนโต๊ะต่อตัวกรอกเข้าไปที่ปากนะครับ กรอกเข้าไปที่ปาก จากนั้นก็กรอกน้ำสะอาดเข้าไปทีหลังครับ ข้อสองครับ ในกรณีที่เป็นการป้องกันนะครับ ป้องกันเราก็ใช้วิตามิน บี สิบสอง ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผสม และละลายในน้ำครับน้ำสะอาดให้แพะกินทุกวันเพื่อป้องกันการ เกิดอาการดังกล่าวคือเกิดอาการโรคคอแข็งครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการรักษา แพะแกะเป็นโรคคอแข็ง ก็ประมาณนี้ขอบคุณเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม ที่เอื้อเฟื้อเนื้อหาให้เรามาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ